skill มันต้องมี cooldown เหมือน skill มึงนั่นแหละไอ้สัตว์
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ตลกชิบหาย
ตลกว่ะ
กูแทงฉีกเลย Snapfire ออกขี้ใหญ่
เออ
เออเฮ้อ
เอามายิงหน้ามึงไงไอ้ห่า
พี่ด็อกพี่ด็อกเตอร์อาจจะออก armlet ก็ได้นะพี่มาเปิดปิดอะ
เออคือ
เออ
ฆ่าไม่ตายเหี้ย
มันมันเท่
ไอ้มาสิ
เท่เว้ยเปิดปิด armlet ในบ้านอะ
อีเหี้ย
อื้อฮือ แดงเถือกเลยว่ะทีมเรา
มีลินเขียวอยู่ตัวเดียวไอ้เหี้ย
เออ มีหัวเขียวอยู่ตัวเดียว
เอาไม่เขียวแล้วไอ้เหี้ยโหแดงล้วน
เขียวเขียว
แดงทั้งทีม แปลกเปล่าวะแดงอย่างเงี้ย
ใช่เหมือนสกอร์เลย
เวลหกแล้วนี่
ว้าสโล
ไอ้เหี้ยแม่งตีไม่ได้สโลว์ไอ้ห่าเอ้ยง้างกันนะ
ไอ้สัตว์ ถ้าจังหวะเมื่อกี้ไม่ได้นะกูนั่งรถไปต่อยเบนซ์เลย
มันก็สโลกันหมดเลยตีไม่ได้
เออตลกกันหมดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงก็ไม่ปัดละไอ้สัตว์
ได้ ๆ ๆ ดวลเลย ไม่ต้องตันแล้วมั้ง
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ มันยังไม่ตายอะเกิด
เฮ้ย
มันพลิก
อะไรขึ้นวะ
ตาย
ได้ปะ
อ๋อ มัน มันมันเด้งมันเด้ง
ไม่ได้ไม่ได้ใช่มันเด้ง
โอเค ตึ้ม ไม่ทันจ้ะ
อายุ
ล้างมาแล้ว
เอาเลย
เอะ
เอา น้องกูไปแล้ว
โอ๊ย
เดี๋ยวลองดู
ช้า
ยก
แจ๋วเพื่อน
อืม ได้อยู่ เอาได้ ๆ
มาสิมาสิมาสิเออ
ตายไหมไม่ตาย
ตายตาย
ตาย ตายแต่ไม่ได้
ตาย
ไม่แต่ไม่ได้ damage ไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นาพีไปแล้วนาพีไปแล้ว
โอ้ยโดนไทย
ไอ้เชี่ย กู อื้อฮือ ขอโทษ
ไม่เป็นไรรอดอยู่
ก่อนตาย
เมาส์ลั่นน่ะสิ
ต่อไปได้ไหม
เอาเปล่า ต่อเปล่า?
ต่อได้
อยากอยู่นะแม็กนัทอยู่นี่แม็กนัทมีบิงนะ
ต่อไปเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้
อุ๊ย
โอเค
อื้อฮือเดินหนีแป๊บ
เหี้ย
มึงหยุดเลย มึงหยุดเลย
เฮ้ยแม็กนัทแม็กนัทสัวแม็กนัทสัวอยู่ข้างหลัง
เดินเผาเดินเผา
อ้าว ๆ ๆ
เออคือมันเป็นการล้อหลอกไอ้เหี้ย
อ้าว
เออฮือเออฮือเออฮือ ครับ
ได้ก็ ได้อยู่ เฮ้ย เกินไปว่ะ เรียบร้อย
เฮ้ยดวน
หันมาตีคลิป
ช็อตนี้
โอ้โห
ทำไมวะไอ้เชี่ยหันมาตีคลิปเฉยเลยเสร็จเลยดิอย่างเงี้ย
เออ <laughs>
ไอ้เชี่ยหันมาตีคลิปเฉย
เฮ้ยที่มันปล่อยนี่ใส่
เฮ้ยแต่ไหนวะ วิ่งปุ๊บ
มาแล้ว damage ของพี่ชัย
เหลือสี่สิบแล้ว
<laughs> ตั้งนานมึงสี่สิบอ่ะพี่
โคตรน่ารักเลยไอ้เหี้ยนะเมน
ได้ดูได้บิงตั้งแต่เจ็ดนาทีเฮียผ่านมาสิบแปดนาที damage สี่สิบ เฮียเน้นจับอย่างเดียวไอสัตว์นึกว่าเซนทอร์
โคตรติ๋มเลยเหี้ย
อีเหี้ย
เวล เวลไม่จบ
อืมออกอาการออกอาการนี่มาวิ่งควาย
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ย ๆ ๆ ๆ พอไม่พุทธ
โอ้ยแมงนัด
เออโดนยิงรัว
ผมวิ่งไม่ทัน
ไม่เป็นไรจ้า
โอ้มาซี่มากูอีกแล้ว
ตายแล้ว
ผมไม่มีดวนเลยไม่ได้ไปอยู่แถวนั้น
โอ้ เอา ปล่อยปล่อย
ว้า เออมด
เออเออเอาให้หมด
อะไรวะเนี่ย
สวย
ยังไงวะเนี่ย
ทำอะไรวะนะ
เป็นเพราะมันดีเลย
เฮียแม่ง
มันดีเลยมันปรับใหม่มันดีเลยนานขึ้นมันดี
มันมีแค่แก้วไง
แม่งเอา
เลยนานขึ้นมาก
ยังไม่มี
แม่งเอาใบไม้ทัดหูแล้วกั้นหายใจไอ้เหี้ย
ยังไม่มีกิมมิค
ไอ้เหี้ย
ทำอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยตลกเลยไอ้เหี้ย
คาถาบังตาเหรอ
เออพุทธังบังตาไอ้เหี้ยนั่นไงกูเนี่ย
ไล่หนทางจริง เฮ้ย
กำลังท่องคาถาไงยังไม่จบ อ๋อ
เออ
โคตรตลกเลยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ใจโลใจโลลูกโตๆหวานๆนี่เรียบร้อย
เออ กระบวนแม่ง
โอ้ยทะลุ
เฮ้ย
เอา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 มั่ว
เฮ้ย
โอ้โห
นะเฮ้ย
มั่วจริง ฉันเขา
มั่วจริง
โอ้ยไอ้แค่บีว่ะ
เอาบี
เออ
เฮ้ยคนลุยไฟ
โอ้โหเว้ย
อืมจักกำลังวิ่งมาจักกำลังวิ่งมาจัก
ไหนแล้ววะ
มี
ดักหน้ามัน
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย สับไอ้เหี้ยเนี่ย
อ้าว
โดนอาพีแล้วพี่
เฮ้ย
เออ
ตีไม่เข้าไอ้เหี้ยเสาฮิวไอ้สัตว์
พูดไม่ได้
อ้าวจัก
ไอ้เบสบิง
เอาเอาเอา
ไม่มีปั่นนะดิ
เบนอย่างเมา
ไม่มีปั่นนะดิปั่นไม่มีปั่นก็ตามเข้าไปตายดิไม่เอา
ฮะ
ตี
มันไม่เหลืออะไรเลยไอ้เหี้ย
กูไม่มีปั่นกูเลยไม่เข้า
มันเลยเออมัน อาร์พีไปแล้วไง
เอาเหรอ ไม่หมายถึงว่าไอไอวีด็อกไง
วินด็อกกัน
วิดด็อกมัน
ติดต่อมัน
ตีไปแล้วเพื่อน
ก็ไม่มีอะไรแล้วไอ้เหี้ย
คือมันไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะช็อตเมื่อกี้
skill มันต้องมี cooldown เหมือน skill มึงนั่นแหละไอ้สัตว์
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ตลกชิบหาย
ตลกว่ะ
ว่ะเหี้ยการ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 ช่วยหน่อยการ
เห็นแล้ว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  โอ้โห
ได้อยู่
ได้โยโอเค
ได้อยู่ได้อยู่ damage มาแล้ว
ไม่ผมมี scepter ได้ไงดวลนาน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าอย่าอยู่ใกล้ผมอย่าอยู่ใกล้ผม
แม็กนัทนะแม็กนัทนะ
อยู่ใกล้
สีดวนบอกด้วยนะ
เออแตกหนึ่ง
นี่ไงนี่ไง โดนแม็กนัทแล้ว แม็กนัทมันหาจังหวะอยู่นะ
แตกสอง
เล่นมาเลยเบนเล่นมันเล่นมันมาไป
ผมผมกูอะดิเฮ้ย
แล้ว
เจ้าเจ้าเดิม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดินโคตรมั่วเลยตัวเนี้ย
อะไรหนุ่ม อาร์ พี อะไรหนุ่มเรียบร้อย
ได้นะได้นะ
ออกวาลาดแม่งเลยว่าแต่ของมันเล็กปะ
ดอก
เอาเฮ้ยเอาได้ตัวใหม่ด้วย
โอ้โหสวยเลยเหี้ยดีเฉย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮีย
เฮ้ยเฮ้ย
โดนโยน
มันอมละบ้วน
เฮ้ยเฮ้ย กูเอาให้ได้อ่ะ กูเอาจนได้อ่ะ ตัวเด้งหน่อยมา
เฮ้ย เฮ้ย บี เค บี ว่ะ
ว้า ตัวสามตาย
เออ
ก็มันสุดเลยปล่อยมันมัน
เอ้ยโหสวยกัน
<laughs> เกือบโดนไทยแล้ว
เออโดนไถเหี้ยเบนซ์มารับแทนเรียบร้อยโอ้โห มึงจะไปไหนไอ้เหี้ย
เออ
มึงจะไปไหน
เออ
ต่อยต่อยต่อยเบ็ดเมล
มึงจะไปไหนอ่ะเออเออเออ
คุ้ม หรือเปล่า
ปูพรม
เฮโล
เฮ้ยหน้าหน้าเลย เอา
ไม่งั้นมา
อื้อหือ
มี วิธีการวิ่งผ่าน
ไอไปไหนวะเนาะ
เฮ้ยโอ้ยชิบหายแล้ว
โอ้ตีไม่เข้าเลยเหี้ยแมกนาน่าสงสารจัด อุ้ยมาซี่อุ้ยมาซี่อุ้ย
ลุยไฟ
เออ
ลุยไฟ
ปล่อยผม ปล่อยผม ตามไม่หยุดเลย
เฮ้ยมันซื้อเกินมา
เออรอยยิ้มของไทยสิริไอ้เหี้ย
พยายามพีแล้ว
เดี๋ยวโมโหแกเฮีย
เฮ้ย เอ้ยไหน เอาประกาศเพื่อนเหรอ ลงมา
เบนแม่งตีบ้านอย่างเดียวเลยไอ้สัตว์
เดี๋ยวแม่งก็โมโหแกยิ้มให้ไอ้เฮีย
เออ
ยิ้มดิยิ้มดิ
ยิ้มไปละ
ยิ้มไปแล้วเบนยิ้มไปแล้ว